ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่องผมครับต้นไม้เล่นเกม ก็วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม STICK-WAR เหมือนเดิมครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น กันในโหมดชิงถ้วยรางวัลนะครับ เนื่องจากมีคนดูขอผมมาผมก็ ไหนๆคนดูขอมาแล้วก็ทำดีกว่า มา เราจะเจอใครเป็นคนแรก ซิดนีย์ ใช่ป่าวะ อ่านถูกไหมโอเคเดี๋ยวผมอัปเกรดก่อน อัปเกรดไปเรื่อยเปื่อย อัปเกรดยักษ์ อัปเกรด wizard อัปเกรดสปาร์ต้าเหรอ อัปเกรดโลสปาร์ตาโอเคตอนนี้ผมก็ skip มาไกลเลยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
Attack. Defend.
ขอโทษนะครับที่คลิปมันตัดไปตัดมาผมอยากให้คลิปมันไวขึ้นครับ ตอนนี้กองทัพผมก็พร้อมแล้วผมก็สั่งให้บุกไปแล้วนะครับ ส่วนถ้าใครสงสัยว่าทำไมวันนี้ผมถึงไม่ตะโกน เพราะว่า ผมเพิ่งจดสรุปมาแล้วมันเยอะมากแล้วผมเหนื่อย ผมเลยตะโกนไม่ค่อยได้ ก็ยังพอตะโกนได้อยู่นิดหนึ่งนะแต่เพราะว่าเสียงมันดังมากเลยโอ้โห โอ้ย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 กำลังเสริมมาบอมบกลอด ตีกันโอ้โหทหารฝั่งผมยังไงก็ชนะ เพราะว่าดูดิดูจำนวนมาดิโอ้โหโคตรน้อยเลยยังไงก็ชนะทุกคน ชิวๆชิวๆไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหเรากำจัดเชียร์ลีดเดอร์แล้วเราจะไปกำจัดใครต่อ โอ้ยเราต้องสู้กับคนป่า โอ้โห bro ยุคหินมันมีมือถือโทรศัพท์มือถือเราวะ อ่ะดูสิ่งที่ผมอัพไปนะโอเคอัพไปประมาณนี้ไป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 เลยไปเลยไปเลย เอ้ยนักขุดฝั่งมันมี skin ด้วยวะ ถึงมันจะมี skin อะแต่ว่าก็สู้นักขุดทองเราไม่ได้หรอกเนี่ยเห็นไหมโอ้โหนักขุดทองแอนไหนก็ไหนๆละผมมีเงินสตาร์ทอยู่ตั้งประมาณ 4,000 3,500หรอไม่รู้เหมือนกันแต่ผมจะเสกสอบว่ามันมาประมาณ8ตัวเอ้ยเขาเรียกคนหรือตัววะไม่รู้ช่างแม่งเถอะ แต่แล้วก็เราจะเอาอาร์เชดอนมาประมาณอีก4ตัวหรือ8ตัวผมไม่รู้ผมมาพากทีหลัง เอาสปาร์ต้ามาอีกประมาณ3ตัวแล้วก็ What the fuck โอเคยักษ์ฝั่งเรามาแล้วยักษ์ฝั่งเรามาแล้วยังไงสู้มันได้ โอ้โห พวกเราทำมันได้เว้ยเหล่าทหาร พวกเราทำมันได้พวกเราทำมันได้ ถึงฝั่งมันจะมียักษ์2ตัวแต่จำนวนเยอะกว่านะเว้ย เราทำได้ หรือเปล่าวะ ว้าย ว้า ว้ายว้าตุ้มกระเด็นกระดอนทหารผม โอ้โหยเอาละตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายไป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 เล็งรูปปั้นเลย โอ้ยโอ้ยไม่จริงนะโอ้ยโอ้ยโอ้ โอเค ตอนนี้ผมเล่นเป็นพ่อมดแล้ว ผมจะอับราคานาบราตูมตาย โอ้ยผมโคตรโหดอ่ะเออเวทผมพลังเวทผมมันทรงพลังเกินไปอ่ะเออ
ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อ
คนป่าไปแล้วนะครับทุกคน เราต้องมาสู้กับใครอีก ชวน อะไรเนี่ย อ๋อ เขาเรียกว่าอะไรวะ ลืม ช่างมันเถอะ อัพเสร็จแล้ว ไปตบชอนกันทำได้เปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ท่านผู้ชมไมโครโฟนผมหลุด มันหลุดหายไปอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว โอเค ผมหามันเจอ ผมหามันเจอละ เมื่อกี้มันอยู่ในกล่องเก็บไมโครโฟน โอ้โอ้โอ้ พี่ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอบว่าผมยังไม่ spawn เลยเดี๋ยวผมต้องรีบควบคุมสวัสดผมไปช่วยชีวิต miner ผมก่อน เฮ้ย นึกว่าเก่ง ยกทัพหนีไปให้หมดนั่นแหละ ยกทัพหนีกันไปให้หมดโว้ ยกทัพหนีกันไปให้หมดเลยเย้ มันไม่ได้หนี เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้หนี แล้ว โอ้ shit โอ้ เดี๋ยวให้อาร์ชดอผมยิงเข้าไปนั่นแหละเดี๋ยวให้อาร์ชดอผมยิงเข้าไป ยิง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 ตายโอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว โอ้ยฝั่งมันก็มี โอ้ยควบคุมอีก โอ้โหผมงานเข้าแล้ว ไม่ใช่คนที่ต้องถอยทัพ เราเนี่ยต้องที่ต้องถอยทัพ เอาชีวิต miner ผมก่อน
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
ตอนนี้ผมว่ากองทัพผมมีประมาณ อ๋อไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมว่ามี ตอนนี้ผมกองทัพผมมีประมาณ23คนแล้ว เดี๋ยวปล่อยออกมาเลย ปล่อยมา นี่ โอ้โห ที่มีเยอะ ไม่ใช่นะ โอ้โห This is a canary spell มันคืออะไร มัน โอ้ shit กองทัพผมหายไปครึ่งกองทัพไปท่านผู้ชม ระหว่างที่ผมกำลังเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ผมก็ปล่อยสปาร์ต้าออกมาแล้ว ไป แทงรูปปั้นมัน เอาหัวโขก ฮะ
โอ้ยมันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว
โอ้ยไม่อย่าให้สเปียร์ตันมาแตะรูปปั้นพวกเราไม่ ไม่ละไมเนอร์จะออกมาทำไมเราไมเนอร์อย่าไมเนอร์ ไม่ เดี๋ยวก็โดนธนูยิงตายเราอ๋อมันกลับไปหมดแล้วใช่ไหมเออมันกลับไปหมดแล้ว โอ้ยอย่าตีไมเนอร์โอ้โอ้โอ้กระบวนท่าที่หนึ่ง 360 no scope ตุ้มถือโอกาสทำลายรูปปั้นมาเลยสวัสดไม่โดนธนูยิง ยิงตายไปแล้ว ไม่โอ้ยมันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว โอ้ไม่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 อ๋อมันเอากำลังเสริมมา แล้วทหารผมก็โดนแช่แข็ง มามามาเราแก้แค้นกันเราแก้แค้นกัน โอ้ยผมยังจะแช่แข็งอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงเราก็เดินไปได้360 no scope ตูม120แทงแทงจ้ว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 งเข้าไปจ้วงเข้าไปตุ้มมันระเบิดแล้วว้าในที่สุด ในที่สุดว้า เย้ นี่แหละ อันสุดท้ายแล้วด่านสุดท้ายแล้วด่านสุดท้ายแล้วว้า ในที่สุดว้าตอนนี้นะครับเราอยู่ในคืนที่หนาวเนี่ย ที่จะมีผู้ท้าชิงทั้งสองคนที่จะแข่งกันเพื่อเอาถ้วยรางวัลอันใหญ่แบบใหญ่แบบเบลอเทอร์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเมื่อกี้ผมลุกไปกินน้ำมาเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชม ฮะ ฮะ โอ้ยโหยโหยไม่น่าปล่อยไปเลย ฮะ ฮะ ผมรู้สึกงงกับชีวิตตัวเองว่ะทำไมนักธนูมันถึงกลับมาฟื้นคืนชีพได้ bro what the hell อ๋อเออใช่มันใช้ skin อันนี้นี่ว่ะ อะไรวะ Undead เออโอเคผมตั้งหลักไว้แล้วผมตั้งหลักไว้แล้ว ตอนนี้กองทัพผมก็มีประมาณ28คนนะครับถ้า รวมไม่ได้ด้วยแต่ถ้าไม่รวมไม่ได้ผมก็รู้เหมือนกันว่ากี่คนนะขี้เกียจนับด้วยโอ้ท่านผู้ชมแบบเนี้ยเราตบมันชิวๆอะเออฝั่งเรามันมีเยอะกว่าแล้วก็เดี๋ยวก็มีสปาร์ต้าเพิ่มมาอีก แล้วก็จะมียักษ์อีกหนึ่งตัวแล้วก็ wizard 2ตัว archer อีก4ตัวแล้วก็นักดาบอีก3ตัวไหน มาสิกองทัพกากาพวกเจ้า ปุ้งตุ้งปุ้งตุ้งปุ้ง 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 ปุ้ง ปุ้ง ปุ้ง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 พอเจ็บคอเจ็บคออ่ะ มาแล้ว ฮ่าไม่รอดแน่ ถ้วยรางวัลอ่ะมันเป็นของข้าแล้ว ดูซะ ดู นี่ เป็นไงโอ้โห ถ้วยรางวัลอันที่2ของผม เพราะผมเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกไหนๆก็มาเล่นให้คนดูแล้วเออ แต่ก่อนจะจบคลิปนี้เนี่ย เราไปเปิดกล่องสุ่มกันดีกว่า ว่าเราจะได้อะไร ใช้เลยเจมอัน120โอ้โหเกลือ